เดี๋ยวคลิกเรียน เอาไว้นู่ได้กันนะปะนั้น
อืมรอย
รอย
ตุนตักกูไล่กูเลวไม่คุณดักกูที่
เอาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีกิจกรรมพิเศษของสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าอยู่เต็มๆสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช โดย นายกนายกคนใหม่ครับอ่ายุทธนาแต่งวงนี่ดีนี่ดีอ่านี่ดีครับ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ตีของพวกเรานั่นเองครับ
ครับก็จัดไปแข่งบอลกันที่อำเภอเลย
อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
อำเภอ จ่ายถึงมันมีอะไรดีบ้างดิบนนี้เล่งตองเดียว
พิปูนมี มีแอ่งแอ่งน้ำแอ่งน้ำไหมสักอย่างที่ว่าตอนน้ำท่วมมันเดี๋ยวผมบอกลืมชื่อ
แต่ว่าเป็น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 แหล่งน้ำแห่งโศกนาฏกรรมเดียวว่าเมื่อปีปอโรแต่ได้ซ้ำที่ซ้ำตรงเด้อแต่ได้
น้ำน้ำท่วมใหญ่พิปูนนะครับแล้วมันก็ทิ้งร่องรอยของของ
อ่า
ของความเสียหายไว้เดี๋ยวเราจะจะได้เห็นกันแต่ว่าหลักๆวันนี้ครับไปแข่งบอลกัน
ใช่ แข่งบอลนะครับ
จริงๆวันนี้ยุ่งๆกันเป็นนี่แต่ว่าบอกงานออกปากแล้วเอาหลาเลย
ก็ไล่ไล่ไล่หน่วยงานครับวันนี้แต่ว่าตัวเดียวไปตีตะน้ำนี่ก็จะตาจงจ้ามาเจ็ดเก้าสิบเอ็ด ไอ บี ที เอ็น บี ที
อันนี้เตะไม่มา
ไม่มา
อันนี้เตะไม่มา
ไปไปกับไปเป็นหนังสือพิมพ์เว็บไซต์ โดยเฉพาะนครตูเดย์ ดอท คอม นครดอท
ครับ
ที วี
ครับ
อะไรเลยมอเตอร์ตูคา ดอท คอม
อ่านี่โป้สุนา
สุนากับสุนาสื่อตัวมา
ครับ เอ่อตั้งแต่นี้หนึ่ง
ตัวตัวหนัง
อ่า manager เป็นคนควบคุมทีมฟุตบอล นี่นายอักษรสุนา
ครับผม
แล้วก็มีผมเอกแล้วก็มีนี่
ตัวยืน
ตัวยืนสุนน้ำ แล้วก็จะได้เป็นอีกอีกอีกคลิปหนึ่งแล้วที่เราพาไปไปนุกกันแล้วครับวันนี้เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่สนามสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยากกินตัว ก็อยากกินตัวเพิ่มกำลังก่อนตัวเดียวเพื่อวิ่งได้ตั้งห้านาที จัดตรงนี้เลยว่าขึ้นมาเลยเดียว
ห้านายจรุนยาพันธ์
จ๋า
หกนายสิริยศถา
อ๋อเดี๋ยวบอกเรา
เจ็ดนายภูวนาถรักษา
ตอนนี้
ตายโง่มากคือ
ได้เวลาที่ลงแข้งแล้วนะครับ
แปดนายสติ
ตาพิมพ์เจ็ดมากคือ
บอกเอก ทำหน้าที่ใต้ลูก <laughs> เล่นไม่รถจังหวะ
เขียนมาจาก
<laughs> วันนี้กำลังใจไม่มา มีผมนายซ้อนนะครับ
เก้านายจันดาเพียสิบนายโชคโชคชัยพิบูล
โบ แล้วก็ มีนะครับมาเป็นตัวแทนทางนครตูเดย์คอมและนครดอททีวี
สิบเอ็ดนายสมชายเที่ยงสิบสองนายสมศักดิ์จงจิต
มาพร้อมทราบคน
โกโก้
นาแมนกับตั้งไม่เป
สิบสามฤทธิ์ สิบห้านายชัยวัฒน์ทองทรงสิบหก
ชม สมาชิกกล้องสื่อมวลชนแล้วก็ทีมจาก ที่ปูนได้
ไม่เป็นนะครับ
นาแมนตั้งไม่เป
ครับมีน้อยครับโกโก้โกโก้
นายสมาคมนิโนภาสิบเจ็ดนายประเทศโพธิภักดีและสิบแปดนายอัศนัย
โกโก้กะหรี่ปั๊บ
ตันตระกูลนะครับ
<laughs>
สู้
วันนี้คู่ต่อสู้ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับเนี่ยผมตั้งใจจะยิงสัก
นะนะ
สามลูกแล้วก็จะให้น้องๆเข้าไปลงไปเล่นบ้าง
ครับ น้องๆว่าไงฮะ
นาแมนต้องไม่เปย์ก็เลยตา
ป่า อ่ะพี่พี่แต่เอกเป็นมั้งครับ
สู้ๆค่ะ
แน่นอน
สู้ไหมสู้ไหม
ไม่สู้ครับ อ่าปัดไปมา
ครับดูมั้ง
ก้าวว่าตรงคนหนึ่งห้านาทีแล้วก็
ก็ไม่ไว้นะ
ทีมทีมซื้อมันจนมั่งวิ่งเนี่ยครับนี่ครับเรกเก้เรกเก้ครับเรกเก้ไม่ได้ลูกครับปล่อยห้าเมียไม่ได้ที่ ช่วยเชียร์เด็กลุ้นครับบังบีลุกอยู่บีลุกอยู่บีลุกตีละยิงแล้วยิงแล้วอ่าเข้าไปแล้วครับสื่อมวลชนนำทีมไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ทีมซื้อมันจนครับ
ทีมสื่อมวลชน
ไม่ใช่ลุยนะ
โอ้ว่านก็ถือว่าน โอ้ยตัว มาตกไก่เอาว่า เนี่ย
ติ้นเขา มูบินครับมูบินมูบิน
นี่นี่นี่มาร์คนี่มา
ไปเลยไปไป เปิดเลยเนี่ย
เฮ้ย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  ดูเนี่ยดูเหมือนตุ้นเลย
หนังเก้งหนังเก้งหนังเก้ง น้ำ
ไปเร็วไปเร็ว
เนี่ยถูกวัวอะไรมานี่ละ
โจโจไว้ไว้
อ่า อ่าประตูก็ อ่าได้ประตูคือ
ยิงไปแล้วนะครับสองสามลูกฝีมือของผมสอง เรากำลังนำอยู่สามประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ฟอร์มดีมากเลย เล่นดีอย่างกับเลี้ยวพูลมันขึ้นก่อนเลยนะครับ
ท่านคิดว่าการเล่นแบบนี้เล่นแบบไหนครับ
ทีมโน้นเหมือนกับทีมแมนยูอ่ะเล่น เล่นไม่ออกเลยพอดูกับเลี้ยวพูล
ทีมเราทีมอะไรอ่ะ
ไม่พอดีเขา แฮนด์บอลเราต้องประท้วงหน่อยนะนะครับ
จ้ะ
โอเคเนี่ยกำลังเชียร์อย่างสุดใจขาดดิ้น กำลังลุ้นเต็มที่เลยนะครับ ลูกฝ่ายเราได้ลูกแล้ว
วันนี้ถึงท่อมไหมครับ
ไม่มีเลยอันนี้ไม่มีเลย อ่าคบเด็กข้างบ้าน มาอุด หนังเล่นไงนู่นเรียม เออไปได้บอลมันมันหม้อปออย่างตอนนึง
มันโอ้บ้านยังไม่ได้
ผมแบบว่าเองว่าเออยัดมึงน้ำหน้าเออไปเลยต้องทำมาถึงมาไม่
เฮ้ย
ครับคือมันเป็นการเสื้อที่ซ่อมนะครับตอนนี้
ตาคนที่เหรอไปไปกล้องเลย
โอ้ นอนหน้าเลย
ดูด้วยนอนหน้านอนหน้า
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำกระทุ่นครับ หลังจากแข่งแข่งฟุตบอลเรียบร้อยแล้วทีม สื่อมวลชนชนะ สามสอง
เป็นประวัติการครับ
เป็นประวัติการที่เป้ปลอคุณ
ตีนะ
ด่าไม่เกเปเรา
ซึ่งที่เห็นอยู่ฝ่ามือผมนี่ก็คืออ่างเก็บน้ำที่เรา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 พูดถึงในในในตอนแรกครับว่า มันมีเหตุการณ์ โคลนถล่ม แล้วก็เมื่อก่อนอย่างนี้มันจะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้าน มีตลาดเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยค่อนข้างใหญ่ แล้วก็พอ น้ำมันเออ โคลนมันถล่มลงมาก็เลย กันเคลื่อนตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมท่ามป้าจอย ป้าจอยมาตรงนี้ เอ่อที่มาที่ไปอ่างเก็บน้ำกระทุน
ที่มาที่ไปคือมากับรถกับบีเอสอีกแล้ว
ป้าจอยครับ
ค่ะ ที่มาที่ไปของแกนี่ใช่ไหมคะอ่าแรกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดวันที่ ยี่สิบสองพฤศจิกายน
มันพลิกได้ยาย
แกนี่ อ่าเกิดก็เรียกกันได้อุทกภัยเลยค่ะที่ว่ามันอ่า เข้าโห แล้วก็ลงมาทับหมู่บ้านที่มีคนอยู่มาตั้งจุ้งมาตั้งดินแล้วก็มาตั้งต้นไม้บนเขานี่แหละค่ะแล้วมาทับหมู่บ้านตอนนั้นมากลางดึกน้ำมันนะมากลางดึกแล้วคนกันนี่นี่ไม่ทัน ตายไปตั้งเม็ดปีปูนนี่สามร้อยกว่าศพได้
สามร้อยกว่าศพเลยนะป้านะ
สามร้อยกว่าศพแล้วก็หลังจากเหตุการณ์นั้นเลยค่ะก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงในหลวงก็ได้มีพระราชดำริให้กรมชลประทานนี่สร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเวลาหน้าฝนจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของอุทกภัย
โดยโดยการการเป็นสั้นเคลื่อน
ค่ะการเป็นสั้นเคลื่อน นี่ค่ะก็เลยเป็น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 เพื่อนที่นี่แหละ
ถ้าขึ้นมองไปไกลๆมันจะปลาบอกจะเห็นเป็นยอดเมนอยู่
ค่ะ
น่าจะตรงนั้นน่าจะเป็น
ยอดเมนนั้นค่ะของวัดวัดที่มารามหรือว่าวัดการ์ตูนตอนคือตลาดการ์ตูนสมัยอดีตเลยค่ะ เป็นตลาดที่เคยรุ่งเรืองสมัยเด็กปีสามหนึ่งลาดการ์ตูนนี่เป็นลาดที่ว่าเจริญว่าเผื่อในอำเภอพิปูนมีโรงนั่งถึงสองโรงด้วยกัน อ่าตำบลอื่นนี่ไม่มีวิกนั่งแต่แค่นี้มีวิกนั่ง
แสดงว่าจริงๆไอ้หมู่บ้านตรงเนี้ยเจริญพอสมควรและสมัยนั้นหลังก่อนก่อนที่โคลนถล่ม
ค่ะจะก่อนที่ว่าดินโคลนที่ถล่มลงมาตรงนั้นจะเจริญมากเผื่อ
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากป้าจ้อยครับ
ค่ะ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 ดีค่ะ
Action cut
เสียงเข้าเสียงเข้าถ้าไม่ได้เสียงเข้า
เขา ไม่ลงกันเดียว
ดังๆที่อาจารย์มันโทรมาตั้งกับแฟใช่ไหมเออ
นะนะนะ
ไม่ทำไมซ้ำ
เรียกคุย
เอ๊ะที่ว่าได้นะบอก
ผู้จัดการดิ
เอ่อ นายกสมาคมผู้จัดการทีมฟุตบอลครับ
ไม่รู้จักหลุมเลยเดียว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายกคนนี้มา
ดีครับเต็มที่ครับ น้าครับ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องมาเช็คว่าเราไปนะ
นี่ ที่ลงกันเลยก็
นี่ก็คือนอน ประตูทีมสื่อมวลชนครับ
เดี๋ยว
เพราะแม้ตอนนี้บินประมาณสามรอบ
ต่อร้อยก็ลง
เต็มที่
เต็มที่
ถึงว่าเขาเอก
พวกเขาเอก
ฟังมาเพลง
สามช่องนะสามช่องนะ
แต่ว่าทำไมทีมชนะนี่ถือว่าโอเค
โอเคโอเคสามช่องนะอ่าโอเคนะ
เยี่ยมมาก ซึ่งคนนี้ลงไปสัก สามนาทีแล้ว
cái màu trước cái màu trước
สามนาทีถ้าไม่ลงมันจะมาวันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะวันนี้ที่มาวันนี้นะ
ปีเล็กไม่ลงไม่ใช่นะวันนี้ จริงๆต้องเอาลงกูบาจอยก็จะรายการกูสองคน ซึ่งของปีนี้ เอ่อข้ามเข้ม
สี่เข้ม
ปีแกเป็นประตูไอ้กับทีมสื่อมวลชนตอนตอนช่วงแรกหลังจากได้ไปสี่เข้มก็เปลี่ยนเป็น ที่
น้อม
น้อม ซึ่งการ ไอ้ตัวชิ้นแจ็คไหม
แจ็คแค่มาลอย
ห้าร้อยเบิร์ก
เลยเข้มสอง
นายกเจ๊งไหม
เนี่ยมีบินเลยเบิร์กที่นี่เบิร์กที่ได้
แต่ว่าทีมเรานะวันนี้สามสอง
สามสองนะเออช่วยกันดีใจ เรา ประเดิมนายกคนไหม
ด้วยเลือด
ด้วยเลือด รับไว้ด้วยเลือด
ก็คนมาคุย
ไปแล้วอยู่ ครับ
ไอ้หลงโค้นเอาได้
ถ้าไม่ถ้าว่าให้จัดเย็นก็ลงวัดกันเลย
ไม่วะไปหนังเก่งอย่างนี้ไปดูเอา
มาดิเดี๋ยวนี่มึง
ไอ้พวกเขามีที่เปิด
มันนี่แหละพี่ก็จะเปิดน้ำ
พี่ได้ตั้งได้เลยเราว่าที่ได้ยิงเพื่อนมั่งเลยว่าที่ พอตายที่แล้วจะเปิดปุ๊บ
มาได้แล้ว
ใช่
ก่อน
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ก็ไม่จิ้มก้นเจ้ารวดวัดปังเม็ดไปเลย
มาอยู่วันนึงตะวัน บอก บอกน้องน้องนั้นไปทางนั้นครับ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 
เป็นตรงโยน
เอ้ต้องบันดันเลยจิตใจโยเลย
ไม่เป็นไปที่ได้เบียกหลังเรา
พวกเรา
ไม่เป็นนะกูเรา
ไม่จ่ายพวกไอ้มัน
นี่ได้เกี่ยวกันได้นะ
ตาก็ไปกินข้าวหมดนี่มันไม่ไหว
อ่า จ่ายจ่ายจบไปเลยกับหุ้มเรากินเลยเราได้เปิดพ้นแต่เดี๋ยวเรากินเบี้ยมันโคตรโคตร
กันนะ
เออ เราห้าวันหาทีเดียวเดี๋ยวเราไปบรู้จักยิ่งนี่
แต่เด็กมันต้องมาดูกันไอ้เย่นะบัดเย่ อันเป็นหลงแข้งนะบัดเย่
เกือบกันเลยเกือบเกือบเกือบกันเลย
ขอโทษแล้ว แต่ว่าเวลา
เออลองเช็คเลยนะ
วันนี้ก็เก้รถมาตั้งแต่หัวยาวครับ
ทำหน้าที่อะไร
ป่า ป่านักฟุตบอลมาแกล้งบอล
มัน
แกล้งได้วันนี้เล่นหนา
นี่ก็เรียกนักเรียกนักฟุตบอลกันเลย
ภายใน ภายในระยะเวลายาวนานเลยครับทีมสื่อมวลชนไม่เคยหนาใกล้ครับ วันนี้ไม่รู้จัดกันก้าวเลี่ยมไหนครับนาครับ
อ่าครับมันมาดูผู้ทำประตูครับ
เราได้จับร่อง
โกโก้โกโก้
จับร่องเจ้าวะ
โกโก้โกโก้กับตำประตู
โกโก้ทำประตู
โล่เบื่อเลยวันนี้ หน่อยว่าหน่อย
เอ่อสามสามซองนี่เป็นเอ่อสกอร์ที่พอใจไหมตรงนี้
ว่ามันประทับใจมากเราไม่เคยทำอะไรได้มาขนาดนี้เลยครับ
เพราะทุกครั้งทุกครั้งเรา
ทุกครั้งเราแพ้ประจำครับ
เปประจำครับ ตอนนี้มาในนามสมาคมแบบเต็มๆเลยใช่ไหม
เอ่อ
ใช่ครับ
ตอนนี้เออในตัวเสื้อแบบนี้
สมาคมสื่อมวลชน
สมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชครับอ่า
อ่าไปสวัสดีครับ
การแนวร้าน